สวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ เป็น christian มาหลายปีแล้วเนาะ แล้วก็มาตกใจ คำสอนที่นี่ที่ว่าการช่วยตัวเองนะคะ เป็นความบาป ตกใจมาก เพราะเราก็ทำมาตั้งนานแล้ว ทำมาตลอดเนาะ เข้าใจว่ามันก็ไม่ใช่ความบาป ก็เห็นว่าผลลัพธ์ที่เราอยู่ในความบาปมันแย่มาก ดูทั้งหนังโป๊นะคะ ดูอีโรติกทุกประเทศเลยนะคะ ก็การ์ตูนก็ดู เพราะว่าเข้าใจว่าเราไม่ได้ไปแย่งสามีใคร ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับใครก่อนแต่งงาน สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำส่งผล ให้โอ มีชีวิตที่วนลูปอยู่กับความผิดหวัง ไม่สมหวังเรื่องความรักนะคะ แม้จะตั้งใจทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ วนอยู่อย่างนี้มาเป็นหลายปีจนถึงขั้นที่ว่าเราคิดว่าพระเจ้าเป็นคนทำ โกรธพระเจ้างอนพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่อวยพรเรา มาถึงจุดที่ไม่สามารถไปต่อกับพระเจ้าได้แม้พระเจ้าจะเป็นความจริง พอช่วยตัวเองมาตลอด เริ่มจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแต่งงานได้ การมีเพศสัมพันธ์จริงๆ หรือการอยู่ร่วมกับคนอื่นมันเป็นเรื่องสกปรก ตอนนั้นก็คือคุยกับผู้ชายมากมายเลยค่ะ จนเรารู้สึกแบบรับตัวเองไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่สามารถพาตัวเองขึ้นมาจากสิ่งที่มันไม่ดีหรอกนะ ผลของความบาป คำสาปแช่งมันทำให้ชีวิตไม่ดีเลยอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ตอนคืนก็มีอาการแพนิคนะคะ คือนอนคนเดียวไม่ได้ โกรธง่าย โมโห รำคาญนี่แหละ เป็นหลักๆเลยก็คือฝันร้าย ก่อนที่จะหลับก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็หัวใจเต้นเร็ว เป็นมาตลอดอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในความกลัวหลอน จนเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราคือโออยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ แต่ว่าสิ่งที่เจอมันทำให้เราอยากตายอ่ะ วันนี้โอเห็นชีวิตตัวเองก็คือมันต่างจากที่วันแรกที่เราเข้าไปหรือทุกการสัมผัสการแตะต้องของพระเจ้าค่ะ มันคือการอัศจรรย์อ่ะ มันทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ฆ่าตัวตาย ไม่เป็นบ้า นี่ก็ถือว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องที่แบบสุดยอดในชีวิตของโอแล้วอะค่ะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่นนทบุรีนะคะ พี่น้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเหมือนคนเป็นเด็กที่อยู่ในนั้น เขาก็รักก็ดูแลเราแบบทำให้เราไม่ค่อยเหงา ช่วงเวลาที่เรา ถูกขับผีแล้วเราก็ไม่ได้คุยกับผู้ชายแล้วอย่างเงี้ยโอก็แบบคิดไม่ออกเลยว่าชีวิตโอจะไปต่อยังไง แล้วเป็น1ปีที่ดีมากๆ ถ้าไม่มีอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยที่ยืนหยัดนะคะ เชื่อฟังสอนสิ่งที่ถูกต้องของพระเจ้าจริงๆ แล้วก็นำไฟนำการทรงสถิตที่แบบจริงๆของพระเจ้ามาสอนในคริสตจักรก็ไม่มีอะไรช่วยได้แล้วอะสิ่งที่โอต้องเผชิญที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรช่วยได้จริงๆอะ เงินที่ว่าเจ๋งๆก็แบบ เอาความกลัวออกไปจากชีวิตของเราไม่ได้หรอก คำสาปแช่งที่มันวนลูปอยู่ในชีวิตของโออะมันไม่มีอะไรช่วยได้จริงๆ นอกจากพระเจ้านะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็น ภาชนะให้พระเจ้าใช้หนูขอบคุณอย่างสุดหัวใจขอบคุณทุกกำลังใจที่เดินเข้ามาให้กำลังใจโอจำได้ทุกคนนะคะ น้องๆที่แรกๆเลยที่มาให้กำลังใจโอก็ขอบคุณสุดหัวใจขอบคุณมากๆเลย